เจ้าของสวนเพิ่นพาชมสวนพี่น้อง
ป๊าด แม่ แม่ แม่
เออ เห็นแล้วพุ้นน่ะ ปื๊ด อ่อนซ้อน ต้นนี่ พุ้นน่ะ ป๊าด ดกคัก แถวนี่ ทันได้สุก อุ้ย ปลูกแท้เฮา ปลูกแท้เฮา เอาโทรศัพท์มา ป๊าดเถอะ
สะออน สะออน ว้าย จะได้กลับบ้านจักโลเนาะบัดเนี่ย
เอาอีหล่ายืนหันดูแม่สิถ่าย ป๊าด เอ้ย สวยมากพุ้นน่ะ สวนลิ้นจี่
เยอะแยะมาก
จ้า ซิม ซิมละ ซิม ซิม
จะมาซิมให้นะแล้วนะ
ซิมดู เอาอีหล่าซิมดู